อ้ำเออหมาหิวแล้ว
เก่ง
เก่ง
อะเองนะ
กินอีกนะเออ
อ่า
อ้ำเฮ้ยเก่ง เอาอีกนะ
อ่ะ
อืมอืมให้หมดเลย ให้หมากินให้หมดเลย
ว่าเอง
อืม ป้อนให้หมดเลย
อ่าอ่า
อ่า
อ่า
หมดยังไม่หมดเลย
เต็มเก่ง
กินเก่ง
หนึ่ง
อืม
หนึ่ง
ลงมือ เดี๋ยวหมากัดนะ ให้ระวัง อ่ะ ให้หมดเลยนะ ระวังหมากัดด้วย อ่ะเก่งตบมือหน่อยยิ้มหวานยิ้มหวานด้วย
เย่เย่ด้วย
จูจู